สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็พบกับช่อง FUN FISHING Channel กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีว่าผมไปเจอกระเป๋ามา ใบหนึ่งนะครับ ก็เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ เวลาเราไปออกทริปตกปลานะครับ แต่ว่าผมอึ้งตรงที่ว่า มันมีช่องนะครับ ช่องเยอะมากจนผมงงเลยบางทีเราใส่ของลืมไปเลยว่าผมเนี่ยใส่อะไรตรงไหนไปนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นกระเป๋าของ Abu นะครับเนี่ยครับกระเป๋า Abu เป็นสะพายข้างนะครับ ก็ จะมีสายมาให้นะครับ สายสะพายข้างนะครับ แบบนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวกระเป๋าก่อนนะครับนะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับสะพายข้างนะครับ แล้วก็มีสายรัดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยสายล็อกตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ นะครับผมก็ เนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะครับ หนาดีมากแล้วก็ข้างในนะครับ ก็จะทำเป็นแบบว่า ข้างในจะทำเป็นผ้าคล้ายๆกับมันกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกระเป๋าตรงกลางช่องใหญ่เนี่ยก็จะ มีเชือกนะครับ ไว้รูดได้นะครับนะครับเนี่ยครับรูดแล้วเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เก็บเชือกนะครับ เก็บเชือกแล้วก็เราก็ปิดนะครับ ปิดสายนะครับปิดตัวล็อกนะครับแบบนี้นะครับ แต่ว่า ช่องเนี่ยมันเยอะมากจริงๆเลยครับ ช่องเยอะมากแล้วก็ตรงนี้ปรับได้นะครับ ปรับสั้นยาวได้ แล้วก็มีตะขอไว้แขวนอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะแขวนนะครับ แต่เนี้ย เดี๋ยวผมลองนับดูนะครับ ว่ากระเป๋ามัน นับให้ดูนะครับว่ากระเป๋า มันมีช่องทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะใส่พวกมือถือพวกอะไรเนี่ย ผมใส่พวกกรรไกรอะไรเงี้ยได้ของเล็กๆนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันเป็นยางคล้ายๆกับ แผ่นพลาสติกนะครับ แผ่นยางกันน้ำเข้าได้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วมันหนานะครับ มันหนานะครับ อันนี้ช่องที่1นะครับ นะครับ แล้วก็ เปิดออกมานะครับ เปิดออกมาก็ตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ช่องที่2นะครับ ช่องที่2ก็มีซับตรงนี้กันน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นทำเป็นแบบคล้ายๆกับ ยางนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ ช่องที่3นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมี คล้ายๆกับยางกันน้ำเข้านะครับ ข้างในนะครับ แทบจะทุกชั้นเลยนะครับ อันนี้คือซิปที่3นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีชั้นเนี่ยครับ ชั้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไว้ใส่ของนะครับ คือแบ่งซอยข้างในอีกนะครับ เป็น2ชั้นนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับสองด้านนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้เหน็บ พวกครีมพวกอะไรสองด้านนะครับนะครับสองด้าน ก็เป็นทั้งหมด 4 5 แล้วนะครับ5แล้วนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกซิปหนึ่งนะครับนะครับ ก็บุ พวกกันน้ำเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ6 7 7ก็จะเป็นช่องนี้อีกนะครับ7เนี่ยครับ7นะครับ ไว้เหน็บครีมเหน็บอะไรนะครับนี่นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเป็น ตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ช่องกลางต้องใหญ่สุดนะครับ ก็เรารูดเชือกออกนะครับ แล้วก็ ขยายมันนะครับเนี่ยขยายนะครับ ขยายนะครับ ก็ข้างในก็จะมีทั้งหมดนะครับ ข้างในจะมีทั้งหมด1ช่อง2ช่อง ข้างในจะเป็น3ช่องนะครับ3ช่องใหญ่นะครับ ให้เราใส่ของได้นะครับ3ช่องนะครับนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี่ข้างบนนะครับมีอีกนะครับยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้มีหูนะครับ หูแขวนนะครับ แล้วก็นี่มีอีกนะครับ <laughs> ใส่อะไรได้อีกตรงนี้นะครับเนี่ยครับครับอันนี้อีกช่องนึงครับ ด้านหลังนะครับเนี่ยครับ นี่เห็นมือเราด้วยนะครับ นะครับโอ้ช่องเยอะมากเดี๋ยวผมจะนับให้ดูเท่าไหร่นะ1ตัวอีกทีนะครับ1 2 3เหน็บอันนี้4 5นะครับ5 6แล้วก็7นะครับ7 8 9นะครับ9 ช่องนะครับ แล้วก็ไม่รวมพวกที่ว่าเราเปิดไปแล้วแล้วมันมีช่องยิบย่อยใส่ให้อีกนะครับ ข้างในนะครับ ก็โอ้โห คือแบบโคตรคุ้มมาก <laughs> คุ้มมากแล้วผ้าหนาด้วยนะครับ แล้วอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทนะครับ ผมบอกเลย ผมไปซื้อมาแล้วก็เห็นว่ามันสวยดีนะเพราะปกติเป็นคนชอบสีแดงดำอยู่แล้วด้วยนะครับนะครับ ก็ถือว่าถูกใจมากครับ แล้วตอนสะพายนะครับ สะพายนี่มันสะพายได้พอดีเลยนะครับนี่ครับ เราสะพายอย่างนี้นะครับ สะพายเนี่ยมันจะเป็นสะพายข้างนะครับ มันก็จะเข้ากับด้านข้างตัวเราพอดีครับ ตรงนี้คือมันจะรับกันพอดีเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราตีเบ็ดเนี่ยมันก็ ไม่เกะกะด้วยนะครับนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากครับ คุ้มมากครับ ราคาประมาณ 380-390 บาทนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองหาลิงก์ดูนะครับ ลิงก์ที่ผมซื้อมาเดี๋ยวผมแนบไว้ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับนะครับ ก็สำหรับนะที่ ผมเชื่อว่านะก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ บางคนนะครับ บางท่านนะครับ ก็น่าจะถูกใจนะครับ เพราะผ้ามันหนาดีนะครับ นะครับ แล้วก็การตัดเย็บอะไรก็ทำได้เรียบร้อยดีนะครับ แข็งแรงนะครับ ผ้าหนาตัดเย็บเรียบร้อยแข็งแรงนะครับ พวกซิปอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับซิปนะครับแข็งแรงดีนะครับผม ครับแต่ว่ามีจุด ที่มันด้อยอยู่นิดนึงนะก็คือว่ากระเป๋าเปล่าๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลองชั่งดู ว่ามันหนักเท่าไหร่กระเป๋าใบนี้ มีน้ำหนักนิดนึงนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับว่าใส่ออกทริปนะครับตี ออกไปตีเหยื่อปลอมนะครับหรือว่า ไปทำออกทริปไปไหนไปไหนมาไหนก็ได้นะครับช่องมันเยอะดีนะครับข้อดีคือช่องเยอะนะครับช่องเยอะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำกันนะครับไปเจออะไรดีๆก็มาแนะนำน้าๆกันนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ